เฮ็ดหยังนี่
กอยพักกอยสิแซ่น้ำเพื่อ สิสะสารสิ
หาก่อย
ก้อยคือหัวใหญ่แต่ไม่ใส่นี่
ตะดู
มันจะโยง
ใส่หัวหน่อยมันเอาไปปลูกใส่ล่ะ
ที่น่าเสียไป
นี่นี่ก็
เออปลูกใส่ โคกน้องนาไว้จังขุดกิน
เขาจะบริเขาจะไปหาไก่พร้อมเนาะ
แม่นสิไปหาไก่ให้หยังเออ
มันเมื่อย
เคยรับปากพี่น้องไว้โดนแล้วครับว่า
กี่เขาน้ำแล้วเขา
สิโชว์กรรมวิธีการเฮ็ดกลอยให้พี่น้อง เบิ่งนะครับ วิถีชาวบ้านนะครับบ่จำเป็นต้องอิหยังมากมายนะครับนี่ เฮาแช่น้ำไว้โดนบ่นี่ ล้างกันบ่ล้างให้ซื่อบ่นี่
ล้างแล้วสิพานบัดใส่น้ำเกลือ
ล้างละพาน พานละเฮ็ดหยัง
หาก็แช่แช่น้ำเกลือ
ใส่น้ำเกลือ3 คืน
อ๋อ
แล้วไปพานว่าซั่น
แช่น้ำเกลือ3คืน
3 คืน
จะไปลงน้ำลงสา
3 คืนอีก
เอาไปลงลงสากูเด้อ เออ ให้ปลามันกิน
มันสิเมาใจ
โว้ยมันสิเน่าเด้เนาะน้ำบักไหลสิเน่าเด้
สิเมา
ตายสิบอกเลยค่ะ
บ่อ๋อแซ่สั่น
น้องสารละ
บ่เออ
ฟัง
เออเอา
จะปล่อยปลาแล้วบ่ที่ไหน
ปล่อยแล้วก็สิปล่อยให้พุ่ม
จะสอบจะถุง
17ถุง
โอ้ย ปลาดุกหยังปลาดุกไปหยัง
บ่มีปลาดุกดอกบ่เฮาบ่กินปลาดุกเฮาบ่อันนี้ปลาดุกเด้
มื้อคืนมาปลาหน้าเนาะ
ปลาดุกก็กินปลาหน้าแล้วเนาะ
มันน่าจะมีแล้วนะ
เออ
ลงพอตาย
ทำเกลือไว้3คืน
สามคืนเอาออก
ออกแล้วไปแช่น้ำ
เอาออกก็เกลืองามมันก็เก็บ
อ๋อ
ก็แช่งามสามคืนมันแรงเสาแรงเหยียบ
เออ เออ แบ่งแผนกกันมาเนี่ย ห่วย
มันมีนมเหยียบกับบ่คือมีแดงอีกเออให้มีแดงมักเหมือนม่วนมีปุ๋ยมันเข้มโพดคือ
บ่คือมันยังลงอีก
เออ
ห่วย
ไปถามมีนมบ่บ้าบ่ฝนตกก็น้ำเองลอกเบิ่งเองว่าซั่น
หมุนเลย
ก็ใส่เกลือหลาย
มันมุน เกลือหลายขวด
ห่วย ห่วย
หลายเลย
ต้องแบ่งกันได้ต้องแบ่งสูตรต้องบอกสูตรกันได้นี่
ก้อย นี่แต่ว่าเขาถามมีนมว่าใส่ซ้ำไหน
อีหยัง ขั้นตอนการเฮ็ดก๋อยมีบ่กี่ขั้นตอนสิมา เฮ็ดคนละขั้นตอนมันสิไหวบ่นี่
มีแดงเขาไปใส่มีนมเป็นผู้ปรุงน้ำไว้
บ่
แล้วบ่ได้ถามกัน
อ๋อ
แล้วเขาถามมีนมว่าใส่หน่อยหรือใส่หลาย
อาจารย์
ก้อยหลายมาหมูสามสี่
ใส่ปานกลาง
เออ
โอ้ใส่เกลือสองขวด
มันหลายโผดได้ค่ะมันหลายโผด
เสียดายครับ
ตำใส่อีกบ่มุน
ก็กินได้อยู่เฮาก็
ก้อย
กับบ่เป็น
เลือกออก
งามมันหามุนมันหาเป็นมุนน้ำได้
หยังก็กินอยู่
มุนอยู่
บ่
บ่ค่ะเหนียวอยู่แต่มัน
หันงามครับหนึ่งแดง
อืมอืม
มุนน่ะ
มันงามป่ะ
อืมอ๋อ
มุนอยู่หันงาม
เขาดูเห็นบ่หนึ่งเฮ็ดช่วงเขากินอยู่
ว่า ให้มีนมเฮ็ดวัน
วันแรกก็ไปกินนั่นก็งามตัวละ
รอบรุ่นผั
เออ
คือเก่าอยู่งามคือเก่าสินะแสดงว่าเป็นผู้เอาเกลือใส่
แม่นบ่ เป็นผู้มักเออห่วย
เพราะว่าแม่โพดเกลือบัด
โอ้เกลือ
โอ้ต้องบอกกันได้
โอ้เกลือก็บ่ดี
โอ้ยเสื้อผ้าโอ้ยเสื้อผ้าไล่ผ้า
ยายหนุ่มนี่มีความสามารถในการมัก
เราเคยเฮ็ดทุกทีเราสิเป็นผู้มา
ยายแดงเหยียบ
เออยายแดงผู้เหยียบ
ส่วนมึงซอยอย่างเดียว
เออของเนี่ยคอยช่วยก็
มึงต้องเรียนรู้เด้อต้องเรียนรู้เด้
ก็แล้ว
บ่แม่นว่าบ่มีผัวก็บ่ต้องหัวซ่าหยังเด้ต้องอันนี้เด้
เขาเรียกว่ามีแต่ข่อย
ลูกหลานมึงก็ต้องกินด้วยเด้
ออกจากแล้วม่วนจังเฮ็ดอีก
เออ
ข้านเหยียบเว้ย
ก็
เออ
พวกมันก็แล้วมันหาเผยงามว่ามันก็อีเดียวว่างาม
แม่อีเมียคือเหยียบแค่เหยียบ
เอายายหนุ่ม สูตรการมักให้ในสูตรการมักใส่น้ำ เกลือมัก
ใส่เกลือนี่เด้ใส่ไปละถ้วยหนึ่ง
อืม
ถ้วยก็ใกล้ กับกำหนึ่ง
เบิดนี่บ่เบิด
โกยลงหัน
น้ำจักลิตร
เอาไปสามขวด น้ำจักลิตรอีแดงอะใส่
งามเครื่องคู่เนี่ย
น้ำเครื่องคู่
คู่มันเอิงงามมันเอิงกับมือนะบ่
อ๋อ
แต่ว่าเตี้ยนจะขึ้น
น้ำเครื่องคู่ เหลือถ้วยหนึ่งกับกำหนึ่ง จำได้ว่าต่อมึง
งานกูมันก็งามก่อยแล้วถ้าก่อยร้ายก็ใช้ งานแล้วมันมาก่อยหน่อย
เอาเข้ากับเบิ้งน้ำเบิ้ง มันแซ่น้ำตัวเนาะ
น้ำเพราะแต่ว่าหูว่าเข้มนั่นน้ำมันก็คิดว่าเนาะ
เตี้ยถามบ่เคยเห็นเด้
มาสูง
บ่เคยบ่ผ่านแล้วบ่เคยเห็น
เออ
แต่อาจารย์ม่วนได้เห็น
เออ
คนนี้นัว
เอา
มันใส่หน่อยอันนี้มันก็สิบ่อ่อน
เออ
ส่งจะ
ใส่หลายก็เข้ม
นัว
เปียบ่ ใส่พอดีเขา
นี่ครับกอยครับ กอย
ใส่พอดีเขาว่า
ก็อยู่ตามเกลือเฮาก็เกลืออยู่ว่าใส่ของขวดมันบ่มันหน่อย